สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็วันที่สิบกรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็มาพบกับหนุ่ม แอล เอ นะครับผม งวดก่อนหลุดนะ เลขทูปก็หลุด เลขวิ่งก็หลุดนะครับผม ก็มาดูงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเลยครับผม หนุ่ม แอล เอ วันที่สิบหกกรกฎาคมหกหก วิ่งบนมีห้าจับคู่ให้สามตัวมีสี่ หนึ่งห้า สองตัวหนึ่งห้านะครับผม วิ่งล่างมีเจ็ด จับคู่เดียวให้ เด่นๆนะครับผมเน้นๆเจ็ด ห้านะครับผม ก็มาดูเลขทูป เลขทูปก็เคยเข้ามานะ สามตัวตรงนะ มีหนึ่งมีแปดมีสี่ครับผม แต่งวดนี้ทางช่องก็จะชอบหนึ่งสี่หนึ่งแปดอยู่นะ ตรงกับเลขหลักกิโล หนุ่ม แอล เอ ท่านอาจจะไม่ว่างนะได้โทรไปสัมภาษณ์ท่าน ท่านก็เลขออกปั๊บท่านก็ส่งแนวทางมาให้เลยนะ เร็วกว่าใครๆแต่ยังไม่ได้ลงนะ เพิ่งมาลงวันนี้ ก็วันที่สิบแล้ว นานแล้วที่ไม่ได้โทรไปสัมภาษณ์ ครับผมคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ก็ไม่มีใครอาจรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหน ให้ เอฟ ซี หรือ ชาว YouTube ทั้งหลายพิจารณาเอาเองนะครับผม ก็คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ทางช่องก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ